ไม่มันเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มันอ่ะ
ยังไงอ่ะแล้วจะขายยังไงอ่ะ
มันไม่มันอ่ะเออไม่มันแล้ว
ไม่ทันแล้วไปไม่ทันแล้ว
พอแล้วสิแปะ ยี่นี่ก็ไม่เลิกเลย
ยีนี่ก็มันอยู่คนเดียวไอ้สัตว์เนี่ย
มันอยู่คนเดียวอ่ะ
ในใจมันต้องคิดที่อะไรอยู่แน่นอน
ใช่มันต้องเอาพี่ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ย พี่ สัน
อืม
รู้ยังว่า CR-V G6 อ่ะ
อืม
เขามีโช้ครองรับแล้วนะ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
นี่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 
อืม
นี่ Tein
เอ้ยหวัดดีก่อนหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็ วันนี้เราก็มาอัปเดต
ครับ
อีกหนึ่งแบรนด์
Tein
อีกหนึ่งรุ่น
อีกหนึ่งรุ่น
แบรนด์เนี้ยเรารู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือ Tein นะครับ
ครับ
แล้วก็ กับช่วงล่าง ที่รองรับ CR-V G6
ครับ
ครับผม แปะดูด้วยว่ากูสั่นเข้ามาคุยกับกูป่าวะเนี่ย
อืม
มาเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยนี่ CR-V G6 นะ ก็เป็น โช้คนะครับ ความสูง standard เนี่ยรูปทรงมันก็ standard เลยล่ะแต่เป็นโช้คที่อัปเกรดขึ้นมา
ครับ
โดยการ พี่
ครับ
ช่วยหน่อยมานั่งทำอะไรเนี่ย ช่วยขายโช้คหน่อย
ครับ
ก็คือตอนนี้นะครับ CR-V G6 อ่ะผมจะบอกว่ามีโช้ครองรับแล้วหนึ่งแบรนด์ที่แน่นอนเลยก็คือ TEIN Endurapro Plus
นี่
ปรับความนุ่มหนืด16 ระดับ
16 ระดับ
นี่
ครับผม
ทั้ง 4 ต้นคู่หน้าคู่หลังปรับได้หมดทั้ง 4 ต้น
เอ้
คือที่ผมไปลอง feel รถมานะตอนแรกเลยอ่ะตอนที่ยังไม่เปลี่ยนโช้คเนี่ย
ครับ พี่แชมป์
ด้วยโครงสร้างรถด้วยรูปทรงและรูปลักษณ์ของรถเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะใหญ่และสูง
ครับ
อุปสรรคที่เจอแน่นอนคือ อาการโคลงเคง
โยน
โยน เจอแน่โยนเนี่ย ซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าโค้งเปลี่ยนเลน มีอาการโยนค่อนข้างหนัก
ครับ
และทีเนี้ยพอเราเปลี่ยนโช้คตัวเนี้ย ก็จะมา support ในเรื่อง อาการโยนนี้ ไม่ถึงแบบว่าหายไปเลยหรอก แต่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ครับผม ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับผม
แน่นอน
เจ็บคอเลย
เจ็บคอ
ครับผม ก็เนี่ยครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่าขับรถรุ่นนี้อยู่นะ แล้วรู้สึกว่า feeling ไม่ดี ลองดูมาลองเปลี่ยนโช้คชุดนี้ดู เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านแน่นอน
กับราคาที่ไม่แพงมาก
สำหรับ ใช่สำหรับโช้ครถครอบครัว
ครอบครัวครับ
ใช่ ก็คืออุปกรณ์เดิมอะไรเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียว ครับ เดี๋ยวไปให้ช่างติดตั้งกัน สวัสดีครับ แปะมึงดูแล้วพี่สันเข้ามาหรือเปล่าวะ
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้โห
กวนตีนขมับแม่ง
อ่ะไปให้ช่างได้ละ
ไป
จันจูนรออยู่
ไป
Come true. My dreams come true.